ม ถ่านใหญ่ๆงั้นเลย ฟืนใหญ่ๆงั้นไหม้หมดไม่เหลือ สวยงาม ว้าว เกรียม นี่เปลือกไม้ผมใส่ เกรียม เป็นเขียงเลย ถ่านนะครับนี่ ไหม้ไม่มีเหลือ วันนี้ซ่อมเตาถ่านครับ ซ่อมเตาถ่าน ใส่แผ่นเพจอบ ร่องใหม่หมดเลย ฝนมันตกมาสองวัน เละหมดเลย ไม่มีผุไม่มีพังครับขอบปูนเนี่ย ทนมากแต่จะพังแต่ตัวนี้แหละ ขอบไม่พังแน่ขอบ เมตรหนึ่ง ใหญ่มาก สามขอบ มีสามขอบนี่ซ่อมใหม่ ข้างใน เตาแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีควัน อีกอย่างมันก็ถ่านดีด้วย พังหมด ไม่กลัวฝน เดี๋ยวฟืนลงเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบครับ เสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเอาฟืนลง อีแต่ท่อนใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เล่นฟืนใหญ่เลยรอบนี้ เจใหญ่ จะไหม้ป่ะไม่รู้ จะหมดจะสุกหมดหรือเปล่าไม่รู้ ฟืนใหญ่ ลงเตาเรียบร้อยครับ ใหญ่ๆเล็กๆปนกัน เรียบร้อยเร็วเหมือนโกหกเลย เลยช่องหน่อยนึง เดี๋ยวหามาใส่ เริ่มจุดเตาเวลาแปดโมง แปดโมงตรงเป๊ะ เริ่มจุดดูดิติดกี่โมง ไฟลุกข้างใน ดูจะติดกี่โมงแต่ไม่รู้ เตาเริ่มคายแก๊สครับบ่ายสองโมงพอดีเลย แปดโมง แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หกชั่วโมงครับ เตาคายแก๊สออกสองท่อเลย เริ่มคายแก๊สแล้ว เสียงดังน่ากลัว โอ้ ไฟลุก ท่วมเตา เตาติดเต็มที่ครับ เช้าแล้วทิ้งไว้สองวัน ทิ้งไว้สองวัน เปิดดูเลยครับ ว่าข้างในเป็นไงบ้าง มาเปิดดูก่อน แทมแทมแทมเปิดขึ้นมาหน่อยแล้ว โอ้ลุ้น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  อันนี้เป็นดินนะดินหลุดลงไป โอ้ เดี๋ยวเปิดอีกชิ้นก่อนครับ <coughs> ยุบยุบลงไป เยอะอยู่นะ ล่างฟืนเหล็ก อืม ฐานใหญ่ๆนั่นเนี่ย ฟืนใหญ่เนี่ยไหม้หมดไม่เหลือ สวยงาม ว้าว เกรียม นี่เปลือกไม้ผมใส่ เกรียม สวยงาม <coughs> ถ่านนะครับเนี่ย เป็นเขียงเลย ถ่านนะครับนี่ ไม่ไม่มีเหลือ ท่อเหล็ก โอเค ผ่านไปด้วยดีครับ